และสำหรับใครที่ชอบดนตรี อี ดี เอ็ม พลาดไม่ได้ค่ะ กับงานระดับโลกงานนี้ Creamfields Thailand สองพันยี่สิบสอง เทศกาลดนตรี อี ดี เอ็ม ระดับโลกมาถึงประเทศไทยแล้ว การันตีมาตรฐานเกาะอังกฤษเลยนะคะ คุณผู้ชม จะจัดที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ติดตามเลยค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับหน่วยราชการจังหวัดชลบุรีเตรียมเนรมิตเมืองพัทยา จัดงานเทศกาลดนตรีระดับโลกสุดยิ่งใหญ่ Creamfields Thailand สองพันยี่สิบสอง มหกรรมดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ระดับโลกครั้งแรกในไทยเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและพลิกฟื้นเศรษฐกิจให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ โดยจะมีดีเจชื่อดังระดับโลกมากมายที่จะขนทัพทีมดีเจมาปลุกเร้าความสนุกให้กับทุกคนค่ะ
จะเป็นงานแรกเลยนะคะที่คือทททให้ความสำคัญกับในเรื่องของ Digital Organization อยู่แล้ว เราพูดกันในเรื่องของการสนับสนุนในส่วนของเอาตัว Metaverse เองในตัวในส่วนของกลุ่มใหม่ๆ เช่น Digital Asset Nomad ที่จะเข้ามาใช้กิจกรรมหรือจะเข้ามา spending ในเมืองไทย เราก็จะได้เห็นว่าการร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดหมายปลายทางที่ดีที่จะเห็นความร่วมมือแบบนี้ต่อๆไปในภาคหน้าค่ะ
จริงๆแล้วงาน Creamfields ครั้งนี้ที่เราตั้งใจจะจัดขึ้นมาเนี่ยเราตั้งใจจะจัดตั้งแต่ สอง ปีที่แล้วแล้วแหละ แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนอะเราก็ต้องรอให้ทุกอย่างกลับคืนมาให้ใกล้เคียงกับสถานการณ์ปกติมากที่สุดนะครับ ซึ่งเราก็เล็งเห็นว่าภายในปลายเดือนห้าเนี่ยฮะทุกอย่างมันน่าจะคลี่คลาย แล้วก็มาตรการที่ทางเราเตรียมโดยตรวจ เอ ที เค ทั้งสองวันนะฮะกับวัคซีนสองเข็มเนี่ยคิดว่าเพียงพอในการดูแลความปลอดภัยของผู้มาร่วมงานนะครับ
Creamfields Thailand สองพันยี่สิบสอง มหกรรมดนตรี อี ดี เอ็ม ชื่อดังจากประเทศอังกฤษ เป็นครั้งแรกในประเทศไทย ระหว่างวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ณ สวนนงนุชพัทยา พร้อมตรวจ เอ ที เค ฟรีที่หน้างาน ติดตามรายละเอียดงานได้ที่ Facebook Creamfields Thailand และ Instagram Creamfields ที เอช และเปิดจำหน่ายบัตรทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วันเอเชีย ดอท เวนเจอร์ สแลช ครีมฟิลด์ ที เอช ค่ะ